เก่าแหละเพราะว่า
มาทางมันต้องแห้ง แห้งกับมันอะไรซ่า
ไหนจ้าเราก็ได้
มาจากที่หมายความว่าอะไรแห้งก็บอกคออะไรแห้งกัน
จักสิเฮ็ดคลองไว้อิหยังดอก คลองไว้ก็
พ่ออยู่ตรงไหนพ่อ
พ่อก็อยู่นี่แหละ นี่เพิ่มมาตั้งแต่คันโทษใดคือเดี๋ยวนี้คือเฮ็ดเดี๋ยวนี้ว่าซั่น
บ้านนี้ต้องบอกกันใช้น้ำลงมามาเบือนมา ลงมาแล้ว เพราะว่าคุย
ให้แต่มันปีแรกก็ดีหรอก
จากท้ายราคานี้จะถึงวันที่18นี่แหละ ในการควบคุม ผมดูแลเฉพาะส่วนนั้นแต่ผมก็ดูมาดูไม่ได้ไม่เป็นไร
แต่มันไม่แรง
เข้าอยู่แต่ไม่แรง ผมเลยติดตรงนี้เพื่อจะอยากได้น้ำคือตั้งแบบนี้ที่เห็นนี่แหละ เอาชาวนามาตามปุ๊บผมอยู่ต้นน้ำเขาบอกว่าผมกักพวกผมเดือดร้อนคือไม่ต้องเอาเครื่องรถตั้งอยู่ ตอนนี้แหละครับ
ภาพนะครับ
ครับผมครับ
คือเขาต้องมาดูเดี๋ยวจะไปดูให้ส่วนถ้าเกิดว่าผมจะถามเดี๋ยวผมจะโทรประสานกับเจ้าที่เขา
ครับผม
ว่า พวกดูได้ไหมเดี๋ยวเขาจริงๆเขาจะปล่อยสูงอยู่แต่เขาก็ขยับ เฉยๆคือเขาจะปล่อยสูงแล้วแหละเพราะถ้าน้ำระดับเนี้ยมันไม่ถึงจะมา
ป้อนกัน พวกทำนาข้าวนาอะไร
เดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวเขาขยับให้อยู่แล้วไม่ต้องกลัว
เพราะมัน มีครบอยากให้เจ้านายมาดูเพราะว่า
เลย
ชาวนา
อยากให้มาคุยปรับความเข้าใจว่าชาวนาไม่ได้น้ำครับไม่ได้น้ำ
เดี๋ยวเขาจะขยับ
ให้เป็นเม็ดนั่นแหละ
คือเมื่อวานเนี่ยผมมาตามน้ำนะมาตามน้ำปุ๊บผมมาดู น้ำมาแต่ไม่เยอะพอดีผมเปิดประตูน้ำปุ๊บ
ปล่อยน้ำ เดี๋ยวก็ขึ้นการน้ำเนี่ย เห็นไหมตัววานเนี่ยมัน คือการปิดเปิดประตูพวกนี้รู้สึกว่ามันจะบ่อย บ่อย นะ
ร้อนทั้งเงินเข้าบ้านบ่ทันได้ออกน้ำครับมันน้ำก็น้ำมันมีใส่เข้า
น้ำบ่มีน้ำบ่ไหล
บ้านนี้น้ำก็บ่ไหลท่อ เจ้านายก็บ่เปลี่ยนมาให้ถึงน้ำไหลออกท่อจักเที่ยเดี๋ยวเขาว่าตายแรงเมื่อแล้วครับ เขาสิบ้านไว้
วานไว้
น้ำบ่
อยากให้เพิ่ม
ขึ้น
ขึ้นน้ำขึ้นอีกน้ำมันสิออกท่อ นี่ มาบ่เว้นบ่มันหน่อยคน ก็เลยพากันกลับขึ้นเมื่อสิน้ำบ่ออกท่อ
เอา
ถ้าได้กุ้งน้ำเขา
เดือด
พ่อๆกันญาติน้ำกันยุ่งซั่นที่คากันยุ่งซั่น ผิดกันยุ่งซั่น เดี๋ยวนี้ต้องการน้ำน้ำบ่ออกท่อ
ว่าเขาใกล้ตายแล้ว
ใกล้แล้วครับไปเบิ่งกันอยู่นะ
เขาที่บ้านไว้
เขาว่านไว้แล้ว น้ำบ่ออกท่อ
น้ำบ่มีน้ำบ่เข้า
น้ำบ่มีเขาพ่อใส่น้ำแล้วบ้านแห้งไว้รอน้ำคว้างน้ำคว้างก็บ่ออกไปจักเทื่อครับ
มีคลอง
น้ำคว้างบ่ไปบ่ออกท่อ นี่บ่ออกท่อนี่
ท่อเจ้านายขุดไว้ก็บ่
บ่
น้ำ
ออกบ่ไหล
บ่ไหล
เรียกร้องให้เพิ่นปล่อยน้ำมาอีกเพิ่มน้ำมาอีกจังสิออกท่อ
เพิ่มน้ำเข้ามาหลายๆ
แล้ว
ปกติทุกปีก็โอเคแล้วชาวนาก็บ่ได้เดือดร้อนหยังเพราะว่าปีนี้ก็ช้าอยู่ หลายมื้อเติบอยู่ล่ะช้าจนเดือดร้อนพุ่นไป จนชาวนาขึ้นมาร่วมตัวกันคันบ่เป็นจังซั่นก็คือสิบ่ได้น้ำนะ ต้องการ ให้เจ้านายเพิ่มน้ำคลองขึ้นมาพอให้ท่อที่ขุดไว้แล้วนี่มันลอดไปได้ อันนี้น้ำมันบ่ดันบ่ลอดไปจักสิไปขุดไปเฮ็ดหยังเนาะท่อก็ได้ มันมี หลายอย่างทั้งกุ้งทั้งเขาทั้งปลาปกติมันสิเต็มคลองน้ำมันสิออกโดย ของเขาเองนะมันก็สิบ่มีความเดือดร้อนอิหยังนะปกติปล่อยเพิ่นวันที่4ที่วันที่ อาทิตย์นึงมันก็เต็มแล้วนะแต่เก่าอันแต่เนี่ยเขาเพิ่นว่าเพิ่นซ่อมคลองก็จักสิว่าจังไดเนาะ
เดี๋ยวนี้ซ่าคนไปกลายเป็นเดือน ซ่าคนไปกลายเป็นเดือน
ซ่านะผมเดือดร้อนยามใดผมก็มาสูบเอานี่แหละ ตั้งเครื่องสูบซุมื้อแก้ไข
ก็เพิ่มทุน
เพิ่มทุนไปอีก
เดือดร้อนบ่
เดือดร้อน เดือดร้อนน้ำมันก็แพง รอน้ำก็บ่มาก็ได้สูบเอา ให้เจ้านายมาว่านให้เจ้านายซอยคือเพิ่มน้ำมาดันขึ้นมาให้มันสูงขึ้นนะ ให้เจ้านายเพิ่น คันมาเห็นจังซี่แล้วก็พอใจอยู่เพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดตามอันนี้ของเพิ่น ให้ชาวนาก็ ดีใจอยู่
ประมาณเม็ดนึง